สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันนะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จ้าก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสามตัวเด่น เป็นงวดประจำของวันที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ด สองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยจ้า ผลสรุปหวยลาวพัฒนางวดของวันที่ สิบแปด จ้า จอยให้เด่นอยู่สามตัวแล้วจ้าก็คือเด่น ห้า สี่ แปด ลูด สี่ แปด จ้าซ้ายลูดเนาะจ้าถ้ามักหาชอบหาก็สามารถนำหาไปลูดได้เลยเนาะจ้าอันนี้จอยก็บอกพี่พี เอฟ ซี อยู่เนาะจ้า ผลสรุปจ้าหกตัวออก ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด ห้า สองตัวล่างชุดหกตัว ห้าสี่ ห้าสี่นี่คือเข่าตัวกลับเนาะจ้าสี่ห้าเนาะจ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เฮเนาะจ้าสี่ห้าห้าสี่ตัวเน้นๆจ้าสองตัวล่างชุดหกตัวจ้าอันนี้คือพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้า เด่นห้ามาจ้าเด่นสี่มา ลูดสี่เข่าจ้า สองตัวล่างชุดหกตัวหกเก้าลุดไปเนาะจ้าหกเก้าเก้าหก บนจากเก้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่จอยจับคู่ลุดไปเนาะจ้าเด่นหาเข่าเนาะจ้าซ้ายลูดเนาะจ้าฐานน้ำหาไปลูดก็ได้เต็มเต็มเนาะจ้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดจ้าบนเนาะจ้า ส่วนสุดสามตัวมือนี่ก็ลุดไปเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบแปดเนาะจ้าเข่า ล่างชุดหกตัวหาสี่สี่ห้าจ้า สายรูดเนาะจ้าฐานน้ำหาไปรูดก็ได้เต็มๆเนาะจ้าบนจ้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถสวนทางกันได้เลยจ้า วันนี้จอยให้เด่น หก ห้า ศูนย์ ลูดอยู่ที่ห้า ศูนย์จ้าสายลูดถามาหกชอบหกน้ำหกไปลูดได้เลยจ้าเพราะว่าบางเถื่อบางครั้งจอยอาจสิจับตัวลูดบ่ตรงก็ได้เนาะจ้า หกมีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด เด่นห้ารูดห้ามีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า เด่นศูนย์ลูดศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า สำหรับสามตัวจ้าสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจค่อยตามเนาะจ้าหกห้าเก้า หก ห้าเก้า หกห้าสาม หก ห้า สามห้า ศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์ สาม ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกแปด คู่เด่นจ้าหกห้าศูนย์ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าสามตัวจ้าศูนย์ห้าสอง ห้าศูนย์สองเนาะจ้าจอยก็บอกผิดตลอด ศูนย์หกแปด หกห้าเก้า สูตรสองตัวจ้าศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า หกแปด หกสี่ หกสาม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาที่จอยให้ไปนี่เนาะจ้าสามารถนำไปเป็นแนวทางได้ทั้งล่างชุดหกตัวแล้วก็ล่างชุดสี่ตัวเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาจ้าขอให้ปังๆเนาะจ้า อย่าลืมเนาะจ้าเขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า